ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับพี่น้องป้องไปเข้าสู่ช่อง ESAN BANPA STORY มื้อนี้นำพาพี่น้อง มาสำรวจโคกหน่อไม้ไร่ครับเป็นโคกที่เคยหาเป็นประจำ ในช่วงที่หน่อไม้เกิดในช่วงที่เป็นหน้าฝนอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้ เขาฤดูหนาวแล้วนะครับ ผมก็จะมาหาเล็มหาเก็บแหนงเก็บหน่อน้อยๆ เพื่อที่จะปอกต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับหรือว่า เอาไปเฮ็ดแกงก็แซ่บนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันว่าจะมีหน่อให้เก็บหน่อยหลายปานใด จะได้หน่อยได้หลายหรือว่าจะบ่ได้เลย มาลุ้นชมกันในช่วงต่อไปครับ หน่อแรกของรายการครับผม หาหน่อไม้ไผ่นะครับช่วงหน้าหนาว เป็นหน่อของ หน่อไม้ไร่นะครับนี่หน่อแรกครับผม พอดีไปต้มกินกับป่นกับแจ่วนะครับลุ้นชมกันไปเลยครับ เป็นแหนงน้อยๆครับ พอดีเติมกันครับ อีกแหนงหนึ่งครับ สังเกตมันนี้เป็นแมงบงนะครับแมงบงขน ไข่นะครับถ้ามันเป็นขนแล้วมันจะถือเข้าแล้วมันไข่ อีกหนึ่งแหนงหนึ่งหนอครับเติมกันครับ อีกแหนงหนึ่งครับ พอดีเติมกันไปเลยครับ อีกแหนงหนึ่งครับ จะมีส่วนอ่อนตามบ้องอยู่นะครับผม พอได้เติมกันครับอีกหนอหนึ่งครับอันนี้เป็นหนอเลย เป็นมางามเลยครับนี่ อ่อนๆเลยครับผม งามๆครับเจออีกแล้วครับหน่อยาว ยาวมาเป็นหนอนะครับหากยาวเลย ไปห้อนเอาตามบ้องนะส่วนที่อ่อนเลย นี่ก็หน่อยาวนะครับ บ่ได้มาโดนนะครับ บ่มีเวลามากก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ว่างก็เลยมีโอกาสมารอเบิ่งนะครับ ยังคงมีหนออยู่นะครับสำหรับป่าหน่อไม้ไร่ป่านี้ครับ ลุ้นชมกันไปเลยครับผมนี่ครับอีกหนอหนึ่งครับ โอ้หน่องามเลยครับผม งามครับ อันนี้หน่อยาว มันมีฝนตกใส่นะครับ แห้งตาย เริ่มเน่านะครับอันนี้ใส่บ่ได้ครับ หน่อนี้ก็เริ่ม มามันสิใส่ได้นะครับแห้งเน่า ครับ ใส่บ่ได้ครับหน่อนี้หน่อสั้นนะครับเอามีดจิ้มไปแล้ว ได้อยู่ครับ ก็หน่อยาว พอได้เติมกันครับผม นี่หน่อน้อยๆครับ เติมกันครับผม ปอกแกงครับแซ่บครับ หน่อนึงครับ พอได้อยู่ครับ หน่อหนึ่งครับ งามๆ ครับผม อย่างน้อยๆ นะครับ ก็เอาไปเติมกันนะครับ นี่อีกแหนงหนึ่ง นี่สองแหนงครับ แหนงหนึ่งครับ แหนงน้อยๆ ไปเติมกันครับ แหนงหนึ่งครับ โอ้ แหนงนี่เน่า มันอยู่ฝนตกใส่แล้วมันแห้งตายไปซื่อครับ ใส่บ่ได้ครับ มันเป็นหน่อโผล่ขึ้นมา อันนี้ก็แห้งตายซื่อครับ ใส่บ่ได้ครับ อย่างนี้น่าจะได้อยู่ครับ ได้ปะ โอ้ ยังน้อยอยู่ครับเนี่ย อย่างนี้พอได้ครับ ครับผม หลังจากที่ใช้ระยะเวลาบ่โดนนะครับ ในการหาหน่อไม้ไร่นะครับ ปรากฏว่าก็ได้พอสมควรอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่หลาย แต่ว่าก็สามารถที่จะไปปอกต้มกินกับป่นกับแจ่วได้นะครับ หรือว่าปอกแกงก็แซ่บนะครับนี่ หน่อไม้ไร่นะครับ เป็นหน่อไม้ที่เกิดตามธรรมชาตินะครับ ยังคงมีหน่อให้เก็บอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะบ่หลาย นี่ครับ เป็นแหนง เป็นหน่อ เอาไปปอกแกง ปอกต้มกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนะครับ นี่คือหน่อไม้ไร่นะครับ ในช่วงของฤดูหนาวนะครับ ต้นเดือนธันวาคม 2564 นะครับ ยังคงมีหน่อให้เก็บอยู่ ขนาดบ่มีฝนตกใส่นะครับ ถ้าหากฝนตกใส่ก็คงจะเกิดเรื่อยๆ อยู่นะครับ แต่อันนี้ฝนขาดช่วงน่าจะเป็นเดือนแล้วนะครับ บ่มีฝนตกใส่เลย ก็จะมีแน่แต่น้ำหมอกนะครับ เพราะว่าเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมรายการ จากช่อง ESAN BANPA STORY นะครับ เบิ่งคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สำบายดีกับสู่ผู้สู่คน บ่เจ็บบ่จน เงินทองเต็มถุงเต็มถาไปแล้ว สวัสดีครับ